ในปี 2025 กลุ่มก่อการร้ายได้คิดจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ด้วยการใช้เครื่องย้อนเวลาวนกลับไปสังหารพระเยซูเพื่อที่โลกใบนี้จะได้มีพระเจ้าเพียงองค์เดียวและเรื่องราวเหล่านั้นจะเป็นยังไงขอเชิญพบกับสปอยหนังโคตรโมในเรื่องราวของ Assassin 33 AD ย้อนเวลาสังหารพระเจ้า และหนังเรื่องนี้นะครับได้เริ่มต้นขึ้นณปีคริสตศักราชที่ 33 AD ซึ่งเป็นคืนก่อนที่พระเยซูจะถูกนำตัวไปตรึงกางเขนในตอนเช้าในขณะที่พระองค์เองก็กำลังนั่งสวดอธิษฐานอยู่ภายในสวนเกเสมนีก็ได้เกิดมีปาฏิหาริย์เพราะแสงสีฟ้าได้สว่างวาบเข้ามาด้านหลังพระองค์ซึ่งก็คือเหล่ามนุษย์ที่ถูกส่งมาจากปี 2025 องค์กรลับที่ประสบความสำเร็จในการสร้างเครื่องย้อนเวลาโดยภารกิจของคนกลุ่มนี้ก็คือการดักสังหารพระองค์เพื่อป้องกันการเกิดขึ้นมาของศาสนาคริสต์ไม่ให้อุบัติขึ้นมาบนโลกและในช่วงเวลานั้นในขณะที่เหล่าทหารและผู้ติดตามของพระองค์ได้เดินทางไปส่งกลุ่มมือสังหารก็ดักเข้ามาและใช้ปืนของพวกเขากระหน่ำยิงทุกคนที่อยู่ที่นั่นรวมถึงพระเยซูเองด้วยทหารนายหนึ่งที่เป็นหัวหน้าปฏิบัติการก็ได้เดินเข้าไปดูพระองค์และบอกกับท่านว่าหากท่านเป็นบุตรของพระเจ้าจริงๆไฉนท่านจึงไม่สามารถที่จะหยุดกระสุนพวกนี้ได้แต่พระเยซูกลับตอบออกไปด้วยถ้อยคำง่ายๆว่าช่วงเวลานั้นได้มาถึงแล้วจึงทำให้เจ้าทหารตัดสินใจใช้ปืนสั้นรัวกระสุนไปที่ร่างของพระองค์อยู่หลายนัดเพื่อให้แน่ใจว่าท่านจะไม่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจพวกเขาก็นำร่างของพระองค์กลับไปยังปี 2025 ด้วยซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองก็ได้มีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ได้รู้ถึงแผนการสุดหลุดโลกนี้เข้าพวกเขาจึงร่วมมือกันที่จะย้อนเวลาไปหยุดเรื่องนี้พอตระหนักถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นหากทหารพวกนั้นทำสำเร็จแต่ทันทีที่พวกเขาใช้เครื่องย้อนเวลามันกลับทำให้พวกเขาไปอยู่ในเหตุการณ์ที่สายไปซะแล้วพอในขณะนั้นกลุ่มมือสังหารได้ลงมือสาดกระสุนจนไปโดนพระเยซูสิ้นใจพวกเขาต้องรีบมาหารือกันว่าหากไม่รีบกลับไปยังปัจจุบันแล้วก็เส้นเวลาของพวกเราเนี่ยจะถูกเขียนทับจนกลายเป็นเส้นเวลาใหม่และนั่นหมายถึงความซวยที่จะมาไล่ตืบมนุษยชาติพวกเขาได้เริ่มวาร์ปกลับมาอย่างปัจจุบันผ่านเทคโนโลยีจากนาฬิกาข้อมือซึ่งเมื่อพวกเขากลับมามันก็เป็นดังอย่างที่คิดเมื่อกลุ่มนักฆ่าที่ออกปฏิบัติการได้รู้เรื่องนี้เข้าพวกเขาก็ส่งทหารมาดักรอเหล่านักวิทยาศาสตร์และตัดสินใจจับตัวของพวกเขาไปสอบสวนแต่แล้วโลกของความเป็นจริงกลับค่อยๆเปลี่ยนสภาพจนกลายเป็นดินแดนที่ล่มสลายของเหล่ามวลมนุษย์และกลับไปก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ 3 เดือนหัวหน้าทีมสังหารที่มีชื่อว่าแบรนด์อดีตทหารผ่านศึกผู้อุทิศตนให้กับศาสนาคริสต์และใช้ชีวิตภายใต้การชี้นำของพระองค์กำลังใช้เวลาในช่วงวันหยุดเพื่อพาภรรยาและลูกๆออกไปเที่ยวพักผ่อนณที่ชานเมืองทว่าก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเพราะอุบัติเหตุที่โหดร้ายได้พาลูกและเมียของเขาไป ด้วยเพลิงไหม้ที่โหมกระหน่ำย่างศพทุกคนที่อยู่ในรถให้จากไปด้วยความทรมานเหตุการณ์นี้จึงทำให้แบรนด์จิตตกเป็นอย่างมากเพราะเขาต้องทนทุกข์กับภาพและเสียงร้องโหยหวนของลูกเมียเขาเอาแต่ถามพระเจ้าว่าทำไมถึงไม่ช่วยครอบครัวของเขาทั้งๆที่ตลอดชีวิตเขาอุทิศตนเพื่อพระองค์และศาสนาเมื่อไร้คำตอบความสับสนก็กลายเป็นความแค้นจึงทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแบรนด์ก็ได้หันหลังให้กับพระเจ้าอีกด้านหนึ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยระดับหัวกะทิผู้มีชื่อว่าโกสตีนและเอมี่สองนักฟิสิกส์ขั้นเทพได้ถูกว่าจ้างจากองค์กรลึกลับที่มีเจ้าของเป็นมหาเศรษฐีชาวอาหรับเส้นสายใหญ่โตระดับโลกที่มีชื่อว่าเอเมดให้พวกเขาสานต่อโปรเจกต์สร้างเครื่อง time machine เพื่อมนุษยชาติณที่นี่เองโกสตีนก็ได้พบเพื่อนร่วมงานอีก2คนที่มีความฉลาดหลักแหลมในสาขาวิชาเดียวกันนั่นก็คือฟีลิกซ์และไซมอนและสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ระดับหัวกะทิทั้งหมดได้กระทำมันก็คือเครื่องย้ายมวลสารโดยขั้นแรกพวกเขาทดลองกับเก้าอี้ให้มันย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้สำเร็จและเอเมดก็ชอบใจเป็นอย่างมากเลยตบรางวัลให้พวกเขากลายเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัทพร้อมกับตบโบนัสก้อนโตให้เป็นรางวัลหลังจากสูญเสียลูกเมียและภรรยาไปได้ร่วม2เดือนแบรนด์ได้ถูกเชิญจากเอเมดให้มาเป็นหัวหน้าปฏิบัติการพิเศษในการทำภารกิจลับสังหารพระเยซูในปีคริสตศักราชที่ 33 AD และเอเมดรู้ว่าคนอย่างแบรนด์นั้นมีคุณสมบัติครบพร้อมๆกับเล่าเรื่องราวในอดีตว่าครั้งหนึ่งในขณะที่เขาเป็นเด็กชายในหมู่บ้านกลุ่มเคร่งศาสนาหัวรุนแรงติดอาวุธได้บังคับทุกคนให้เปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์ซึ่งมันก็จบลงด้วยเหตุนองเลือดจนทำให้พ่อแม่ของเขาถูกสังหารในตอนนั้นและเอเมดก็กล่าวโทษว่าเป็นเพราะศาสนาคริสต์ที่เป็นตัวการเรื่องราวทั้งหมดเขาจึงจ้างนักวิทยาศาสตร์เก่งๆมาช่วยกันสร้างเครื่องย้อนเวลาเพื่อกลับไปแก้ไขต้นเหตุในอดีตศาสนาคริสต์จะต้องไม่มีอยู่บนโลกในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองทางโกสตีและเอมี่ก็ได้ค้นพบความจริงบางอย่างของบริษัทที่พวกเขากำลังทำงานให้เมื่อเขารู้ความจริงว่าเอเมดนั้นได้แอบร่วมมืออย่างลับๆกับผู้ก่อการร้ายระดับโลกเพื่อสร้างความขัดแย้งก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3โดยการใช้เครื่องย้ายมวลสารเพื่อขนระเบิดไปยังเมืองต่างๆเมื่อโกสตีนรู้ความจริงข้อนี้เขาจึงรีบกลับไปพยายามที่จะลบโปรเจกต์ของเขาทั้งหมดทั้งที่ตอนนี้มันได้พัฒนามาถึงช่วงที่เขาน่าจะสามารถส่งมนุษย์กลับไปยังเส้นเวลาของอดีตในตอนไหนก็ได้แต่ยังไม่ทันที่โกสตีนจะได้ลงมือพวกสายลับของเอเมดก็ได้รู้เรื่องนี้ซะก่อนจึงทำให้เขาถูกจับกลุ่มและถูกสอบสวนจากเอเมดโดยตรงได้เป็นลูกจ้างและต้องทำงานให้เสร็จและหัวหน้าอย่างฉันก็มีเป้าหมายที่ต้องทำให้บรรลุก่อนจะบอกถึงปฏิบัติการที่จะส่งแบรนด์ให้กลับไปยังปีคริสตศักราชที่ 33 เพื่อทำภารกิจลบศาสนาคริสต์ให้ออกไปจากโลก และเอเมดต้องการรหัสที่จะเข้าโปรแกรมของเครื่องควบคุม ซึ่งแน่นอนว่าโกสตีนนั้นไม่มีทางยอม โกสตีนถูกซ้อมปางตาย และเอเมดก็มีแผนการสำรองไว้แล้ว เมื่อเขาได้ส่งสายลับไปจับพ่อและแม่เขาโกสตีนไปเป็นตัวประกัน พวกเขาลงมือสังหารทั้งสองคนในทันที เอเมดบอกว่าเขาไม่ชอบขู่ เขาที่จะชอบลงมือ ทันใดนั้นเพื่อนเพื่อนของโกสตีนก็ได้เข้ามาหาเอเมดเพราะอยู่ๆเอมี่ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อกับโกสตีนได้ เอเมดได้โกหกพวกเขาทุกคนว่าโกสตีนได้ถูกเลิกจ้างแล้ว รวมถึงพวกคุณทุกคนด้วยเช่นกัน ทางเอมี่เองก็ไม่เชื่อคำพูดของเอเมดนะครับ เพราะโกสตีนเนี่ยใกล้จะประสบความสำเร็จจนถึงขั้นสร้างเครื่อง time machine ได้แล้ว อยู่ๆเขาคงจะไม่ล้มเลิกไปง่ายๆ จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับโกสตีนแน่นอน ทางฝั่งเอเมดเองก็มาขู่โกสตีนว่ายังเหลือเพื่อนๆของนาย หากยังไม่บอกรหัสเข้าเครื่อง time machine มาแล้วก็ เพื่อนของนายกลุ่มนี้ก็คงจะตามพ่อกับแม่ของแกไป เลยทำให้โกสตีนนั้นไม่มีทางเลือก ได้ยอมใช้รหัสในการเปิดเครื่อง time machine ซึ่งมันก็ได้ผล และเอเมดต้องการให้ออกปฏิบัติการทันที และเรื่องราวก็เป็นเหมือนกับตอนต้นเรื่องที่ได้เล่ากันมาแล้ว ในขณะที่กลุ่มพวกทหารออกปฏิบัติการ เพื่อทำภารกิจสังหารพระเยซู ทางด้านปัจจุบันพวกของเอมี่ก็ได้พบกับโกสตีนที่ถูกจับมัดอยู่ในห้อง เมื่อได้รับการปล่อยตัว เขาก็บอกเพื่อนๆทุกคนถึงแผนการที่ชั่วร้ายของเอเมดพวกเขาจึงรีบย้อนเวลากลับไป แต่ว่ามันก็ไม่ทันครับเพราะพวกทหารของแบรนด์ได้ลงมือสังหารทุกคนรวมถึงพระเยซูด้วยโกสตีนจึงรีบบอกกับเพื่อนๆว่าพวกเขาจะต้องรีบกลับไปยังปัจจุบัน ก่อนที่ไทม์ไลน์จะถูกเขียนทับ โดยที่เขาและเอมี่จะใช้กำไลที่อยู่ตรงข้อมือวาร์ปไปก่อน ส่วนเฟลิกซ์และไซมอนให้รอเวลาวาร์ปกลับไปในภายหลัง เพื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด และทันทีที่โกสตีนและเอมี่ไปถึง พวกเขาก็ถูกพบเห็นจากพวกเจ้าหน้าที่ที่กำลังแปลกใจอย่างหนัก เพราะโกสตีนกำลังถูกแบนสอบสวนอยู่ในห้องรีดข้อมูล ไอ้หมอนี่มันคือใครวะเนี่ย พวกเขาทั้งหมดไล่จับเอมี่และโกสตีนที่ย้อนเวลามาทันที ทั้งสองคนก็ได้ไปขังตัวเองไว้ และใบเรื่องราวทั้งหมดผ่านกล้องวงจรปิดให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในห้องทดลองฟัง ซึ่งคนที่อยู่ในตอนนั้นก็มีทั้งเฟลิกซ์ตัวของเอมี่เอง และไอ้เจ้าไซมอนที่กำลังงงๆเพราะเขาเห็นเอมี่มีสองคน งั้นแสดงว่าไอ้คนที่อยู่ในหน้าจอต้องใช้เครื่อง time machine ย้อนมาใช่ไหม ยังไม่ทันที่ตั้งข้อสงสัยจบ พวกเจ้าหน้าที่ก็บุกเข้ามาสังหารโกสตีนและเอมี่ที่อยู่ในห้องนั้นทิ้ง และเป็นเวลาเดียวกันที่ทางฝั่งไซมอนและเจ้าเฟลิกซ์ที่อยู่ในคริสตศักราชที่ 33 ได้ใช้เครื่องย้อนเวลากลับมา เฟลิกซ์กลับมาได้ แต่เจ้าไซมอนเครื่องดันมาเสียทำให้เขาต้องติดอยู่ในอดีต ส่วนเฟลิกซ์ที่กลับมายังเส้นเวลาปัจจุบันก็คือภารกิจของแบรนด์ที่สังหารพระเยซูและนำศพของพระองค์กลับมาได้ มันก็เกิดเหตุวิกฤตในทันที เมื่อโลกแห่งความเป็นจริงได้เกิดเปลี่ยนไปทีละนิดจนสุดท้ายมันก็กลับกลายเป็นโลกยุคเสื่อมสลายและเฟลิกซ์ก็ขาดใจตายอยู่ในโลกนั้น ซึ่งหมายความว่า ตอนนี้ตัวจริงของตัวละครหลักทั้งหมดที่อยู่ในไทม์ไลน์ปัจจุบันได้ถูกทำลายไปจนหมดแล้ว ยกเว้นแต่เพียงไซมอนที่ติดอยู่ในอดีตเพียงคนเดียว ตัดมาหาไทม์ไลน์ที่ 2 ที่เฟลิกซ์ เอมี่ และไซมอนได้รู้ความจริงทั้งหมด ทั้ง 3 คนก็มั่นใจว่าโกสตีนั้นได้ถูกเอเมดจับเป็นตัวประกัน และพวกเขาก็บุกเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนได้สำเร็จ และยังได้ใช้เครื่องย้อนเวลาย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่กลุ่มมือสังหารของแบนนั้นจะมาอย่างคริสตศักราชที่ 33 ด้วยการดักรอพวกทหารจากกิ่งไม้ที่ถูกทำเป็นอาวุธปลายแหลมยืนรอการมาถึงกลุ่มมือสังหารของแบนได้ลงมือฆ่าพวกเขาโดยการต่อสู้นี้กลุ่มของโกสตีนก็ได้เสียทั้งเฟลิกซ์และไซมอนส่วนเอมี่บาดเจ็บสาหัสและแบนกับมือขวาของมันก็หลบหนีไปได้แต่เอมี่ที่กำลังจะตายได้ขอร้องให้โกสตีนไปล่าพวกมันก่อนที่มันจะลงมือเพราะว่าตัวของเธอก็เป็นคริสเตียนจึงไม่อาจยอมให้พวกมันลงมือกับพระเยซูได้ทางฝั่งของไซมอนที่ติดอยู่ในลูปเวลานี้ก่อนหน้าพวกเขาก็ได้เผอิญไปพบกับพระเยซูแบบจังๆเขาได้พูดขอร้องบอกพระเยซูว่าอย่าทำในสิ่งที่ท่านต้องการเลยเพราะเขารู้ว่าจุดจบมันจะเป็นยังไงซึ่งพระเยซูเองก็บอกว่านี่เป็นหน้าที่ของพระองค์ทันใดนั้นก็มีพวกชาวบ้านและกลุ่มทหารโรมันได้เข้ามาจับตัวพระองค์เพื่อไปตรึงกางเขนโดยในกลุ่มนั้นก็มีโกสตีนอยู่ด้วยซึ่งเขาเผอิญไปพบกับพวกทหารได้ถูกจับตัวมาแต่ในท้ายที่สุดแล้วเขาก็พาตัวเองหนีรอดมาได้นั่นก็เพื่อเพราะจะมาบอกเอมี่ว่าองค์พระเยซูนั้นยังอยู่และท่านกำลังเดินทางไปไถ่บาปเพื่อพวกเราทว่าโกสตีนและเอมี่ก็ได้รู้ความจริงว่าทางฝั่งโลกปัจจุบันนั้นกำลังถูกอาเมดทำลายเครื่องย้อนเวลากลับไปของพวกเขาซะแล้วเมื่อถึงตอนเช้าทางฝั่งของเจ้าแบนและลูกน้องมือขวาของมันก็ได้ปลอมตัวเป็นชาวบ้านเพื่อออกปฏิบัติภารกิจต่อซึ่งเป้าหมายก็คือพระเยซูที่น่าจะผ่านมาทางหมู่บ้านแต่เจ้ามือขวาคนนั้นก็ดันไปก่อเรื่องเพราะดันไปขโมยแอปเปิลของพ่อค้ามากินจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเมื่อทหารตรวจการของโรมันมาพบเข้าจึงทำให้เกิดเหตุต่อสู้กันด้วยปืนสั้นดาบและหอกแต่คนแค่2คนไม่อาจสู้กับกองกำลังของโรมันได้จึงทำให้พวกเขาถูกควบคุมตัวออกไปแต่ในตอนนั้นกำไลข้อมือที่ใช้วาร์ปกลับไปยังโลกปัจจุบันได้หล่นอยู่ที่พื้นทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งได้เก็บมันขึ้นมาจังหวะเดียวกันพระเยซูและผู้ศรัทธาที่ได้ติดตามพระองค์มาพร้อมกับไม้กางเขนขนาดยักษ์เพื่อภารกิจไถ่บาปเพื่อมวลมนุษยชาติไอ้เจ้าไซมอนก็แอบตามมาด้วยและขอร้องให้พระองค์ทรงหยุดการกระทำนี้เพราะหากท่านยังคงทำต่อไปท่านก็จะเสียชีวิตแต่พระเยซูก็บอกว่าเราหยุดไม่ได้นี่เป็นภารกิจของพระองค์จึงทำให้ไซมอนช่วยพระเยซูแบกไม้กางเขนจนไปถึงที่หมายในตอนนั้นเองโกสตีนก็ได้อุ้มร่างของเอมี่มาวางต่อหน้าของพระเยซูและขอร้องให้ท่านช่วยเหลือผู้ศรัทธาผู้นี้ด้วยเพราะเธอทำทุกอย่างทั้งมาจากอนาคตเพื่อช่วยเหลือพระองค์แต่พระเยซูก็บอกว่าเขาไม่อาจจะช่วยเหลือได้จึงทำให้โกสตีนรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากโดยที่ข้างๆของพระองค์นั้น ก็มีร่างของเจ้าแบนที่ถูกตรึงกางเขนไว้ก็มองพระองค์แบบไร้ศรัทธาในขณะที่ไม่เห็นความหวังโกสตีนได้อุ้มร่างของเอมี่มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในหมู่บ้านจนไปพบเข้ากับไซมอนและโกสตีนก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้เขาฟังในขณะที่ปัจจุบันของไทม์ไลน์นี้อาเมดก็ตระหนักถึงสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเพราะแบนและลูกน้องคนอื่นๆไม่ได้วาร์ปกลับมาตามเวลาจึงทำให้ตัวของเขาตัดสินใจเดินทางไปยังอดีตด้วยตัวเองโดยจุดมุ่งหมายนั่นคือสุสานของพระเยซูซึ่งเขาเชื่อว่าจะต้องมีพวกผู้ศรัทธาจะบุกเข้ามาขโมยร่างของพระองค์และก่อสร้างปั้นเรื่องว่าพระเยซูนั้นทรงคืนชีพเพราะฉะนั้นเขาจึงวางแผนซุ่มโจมตีใครก็ตามที่บังอาจเข้ามาในหลุมศพนี้แต่แล้วมันก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นเจ้าเอเมดก็กลัวตายรีบใช้กำไลวาร์ปหนีซึ่งในวินาทีนั้นเขาก็สังเกตเห็นร่างของพระเยซูหายแวบไปกับตาทางฝั่งของโกสตีนและเจ้าไซมอนก็รีบบุกเข้ามาเพื่อคิดจะหยุดยั้งไอ้เจ้าไซมอนแต่พวกเขาก็พบเพียงแค่แท่งไฟที่วางอยู่รอบๆในจังหวะเดียวกันพวกผู้ศรัทธาของพระเยซูก็ได้เข้ามาดูสภาพของสุสานของพระองค์และได้พบกับโกสตีนและไซมอนกำลังยืนชูแท่งสีเขียวพวกเขาก็นึกว่าสองคนนี้คงเป็นเทวดาที่มาพาร่างของพระเยซูไปเพราะเธอจำได้ถึงของที่มีลักษณะคล้ายๆกันอย่างกำไลย้อนเวลาของไอ้เจ้าแบนนั่นเองเมื่อได้รับของขวัญโดยคาดไม่ถึงเขาก็บอกลาศพของเอมี่เพื่อไปกอบกู้ไทม์ไลน์ไซมอนและโกสตีนได้บุกเข้ามายังช่วงเวลาที่เพื่อนๆของเขายังมีชีวิตอยู่แต่พอมาถึงพวกเขาต้องปะทะกับพวกเจ้าหน้าที่ทำให้ไซมอนต้องบาดเจ็บสาหัสจากการถูกยิงและเขาอยู่ได้อีกไม่นานโกสตีนก็ขอร้องให้เพื่อนช่วยส่งเขาไปยังไทม์ไลน์อีกครั้งเพื่อที่ตัวเขาเองจะได้ไปช่วยเหลือพ่อแม่ไม่ให้ถูกฆ่าตายเมื่อไซมอนส่งโกสตีนไปสำเร็จเขาก็จัดการทำลายฮาร์ดไดรฟ์และเครื่องคอมพิวเตอร์และโปรเจกต์ทุกอย่างเกี่ยวกับการย้อนเวลาเพื่อไม่ให้ใครสามารถใช้มันได้อีกซึ่งในขณะนั้นไอ้เจ้าไซมอนก็บุกเข้ามาพอดีทว่าเขาทำอะไรไม่ได้ซะแล้วเพราะตอนนี้เครื่องย้อนเวลาได้พังลงทางฝั่งของเจ้าโกสตีนที่เป็นตัวแปรและย้อนเวลากลับมาเข้าช่วยเหลือพ่อและแม่ได้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ก่อนจะเริ่มออกตามล่าไอ้เจ้าเอเมดเป็นรายต่อไปและที่ห้องทำงานของเขานี่เองโกสตีนได้พบกับไอ้เจ้าแบรดที่กำลังเดินทางมาตามคำเชิญของเอเมดเพื่อร่วมงานในภารกิจลับซึ่งในตอนแรกโกสตีนเกือบจะยิงแบรนทิ้งด้วยความแค้นเพราะแบรนเป็นคนสังหารเอมี่ในช่วงเวลาที่เขามาแต่เพราะเอมี่ที่เชื่อในพลังแห่งการให้อภัยของพระเยซูเขาจึงยอมปล่อยแบรนไปพร้อมกับพูดว่าคุณยังกลับตัวได้แต่แล้วเจ้าไซมอนก็บุกเข้ามาพร้อมกับการจับตัวของเอมี่ไว้เป็นตัวประกันพร้อมกับพูดว่าให้โกตีนนั้นส่งรหัสในการเปิดเครื่องย้อนเวลามาให้เขาซะซึ่งในขณะนั้นแบรนในไทม์ไลน์นี้ที่ยังไม่ได้ถูกความชั่วร้ายครอบงำเขาก็ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือโกสตีนโดยการสังหารลูกน้องของเจ้าเอเมดลงทั้งหมดซึ่งในจังหวะนั้นเจ้าเอเมดก็ใช้ปืนยิงสวนไปจนโดนแบรนเสียชีวิตเช่นกันแต่ว่ามันก็ซื้อเวลาให้โกสตีนได้คว้าเอาอาวุธที่เป็นมีดแห่งความแค้นที่เอเมดนั้นเก็บมันไว้มาตั้งแต่เด็กแทงไปที่ด้านหลังของเอเมดจนสามารถสังหารเขาได้ในที่สุดและหลังจากนั้นไม่นานร่างของโกสตีนก็ค่อยๆหายไป นั่นก็เพราะว่าเครื่องวาร์ปหลักที่เขาใช้มันย้อนกลับมาได้ถูกทำลายไปจากฝีมือของเจ้าไซมอน ส่วนโกสตีนใน loop ไทม์ไลน์นี้เขาก็หลุดเป็นอิสระและกลับกลายเป็นว่าในไทม์ไลน์ใหม่เพื่อนนักวิทยาศาสตร์ไม่มีใครเสียชีวิตสักคน 3 เดือนต่อมาพวกเขาคิดค้นถึงวิธีที่จะสร้างเครื่องย้อนเวลาโดยเป้าหมายก็เพื่อที่จะได้เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวของแบรนด์ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุโดยเครื่องมือง่ายๆที่เขานำไปด้วยนั่นก็คือป้ายหยุดส้มไม่ได้หยุดนะครับแต่รถของครอบครัวแบรนด์นั้นได้หยุดลงจึงทำให้เขาไม่ถูกรถสวนมาชนเข้าด้วยปาฏิหาริย์นี้เขาจึงนึกว่าพระเจ้าคอยช่วยเหลือครอบครัวเขาตลอดมาและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Assassin 33 AD ย้อนเวลาสังหารพระเจ้าเป็นยังไงกันบ้างครับงงกันนะเปล่าขนาดคนเล่าเนี่ยก็ยังได้งงอยู่พักหนึ่งนี่ลบภาคใหม่ไปตั้งหลายรอบนะครับใครที่ฟังแบบแวบเดียวแล้วเข้าใจเลยแสดงว่าคุณต้องเป็นผู้ชื่นชอบเรื่องท่องเวลาแบบตัวเป้งกันเลยยังไงก็สามารถพิมพ์สรุปไว้ให้คนที่เขาแบบงงๆไม่ค่อยเข้าใจได้ที่ใต้เม้นต์นะครับสำหรับวันนี้สปอยหนังโคตรโม้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ